สวัสดีค่ะทุกคน เคยรู้สึกไหมเวลาเราใช้สบู่ก้อนที่เราชื่นชอบอย่างเงี้ย เวลาใช้ไปไม่นานอาทิตย์สองอาทิตย์อะสบู่หมดแล้ว หรือไม่ก็ พอสบู่ที่เราเปิดใช้โดนน้ำแล้วเนื้อสบู่มันเปื่อยยุ่ย แล้วมันก็อายุการใช้งานมันก็สั้นลงอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้จะมาบอกสูตรแต่ไม่ได้เป็นสูตรลับนะ สามารถเอาไปใช้ได้ทุกคน แต่ว่ามันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของสบู่เราให้มากขึ้น แล้วก็สามารถใช้ได้สะดวกขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือง่ายๆเลย หนึ่ง สบู่ที่เราชื่นชอบนั่นแหละ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็สองก็คือ นี่วันนี้จะใช้สบู่ยี่ห้อนี้นะ แล้วก็ สอง น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือ ที่ใช้ เช็ดแผลภายนอกนี่แหละนะคะ แล้วก็สำหรับน้ำเกลืออันนี้นะสูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือคนที่หน้าเป็นสิวนะคะ สิวอักเสบอย่างเงี้ย ถ้าใช้น้ำเกลือเช็ดหน้านะ จะทำให้สิวแห้งแล้วก็หลุดได้เร็วนะคะ ลองใช้ดูเผื่อจะได้หน้าใสๆกันทุกคน ที่จะเลือกใช้สบู่เบนเน็ตก็คือว่าสบู่เนี้ยสาวๆก็คือรู้ดีว่าจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะ แล้วก็ จะทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือใช้เป็นสบู่ที่ใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้ววิธีการที่จะทำทำกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ จะมาทำสบู่เหลว โดยใช้เนื้อสบู่ผสมกับน้ำเกลือนะคะ ทิ้งไว้แล้วมันก็จะผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นสบู่เหลวให้เราได้ใช้ อันดับแรกเลยที่เราจะทำ ก็คือ เขียง เขียงตัวเป็นๆ แล้วก็มีดตัวเป็นๆ ไม่ต้องใช้ stand in นะ อันดับแรกเลย หั่นสบู่ให้เป็นขนาดเล็ก ที่พอจะใส่ในขวดได้นะคะ หั่นสบู่เป็นชิ้นเล็กๆ อืม หั่นยากพอดู นะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆที่พอจะใส่ขวดได้ ก้อนหนึ่งพอเราทำเป็นสบู่เหลวแล้วเนี่ย มันก็สามารถใช้ได้นานเหมือนกันนะ ใช้ง่ายด้วย ใช้ฟอกตัว สบู่เบนเน็ตมีคุณสมบัติยังไง ถ้าใช้ต่อเนื่องจะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้ง่ายและสะดวกสำหรับใส่ลงในขวด แล้วก็พอใส่น้ำเกลือลงไปมันจะทำให้ ให้แบบว่าละลายได้ง่ายขึ้นถ้าแบบก้อนเล็กนะ หั่นหั่นหั่นเรียบร้อย สบู่หนึ่งกล่องหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็นำขวดที่เราเตรียมไว้จะมีขวดกับฝาปั๊มสำหรับทำสบู่เหลวนะคะ นำสบู่ก้อนใส่ลงไปในขวดที่เราเตรียมไว้เลย ชิ้นเล็กๆที่เราใส่ไว้ ใส่ลงไปใส่ลงไปเรื่อยๆจะพยายามใส่ให้หมดนะ จะได้ก้อนหนึ่งพอดีเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ได้ สบู่ ก้อนเนื้อสบู่ใส่ในนี้ละ คราวนี้ เราจะเติมน้ำเกลือลงไปนะคะ เติมน้ำเกลือลงไป น้ำเกลือเจาะรูแล้วเรียบร้อย บีบใส่ลงไป ใส่ให้ท่วมเนื้อสบู่ที่เราหั่นไว้ นี่ ใส่ประมาณนี้ให้ท่วมเนื้อสบู่ เกลือที่เหลือก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ต่อไป เสร็จแล้วเนี่ย พอเราใส่น้ำเกลือลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดฝา ปิดฝาปั๊ม นะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เนื้อสบู่ กลายเป็นสบู่เหลว แล้วเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก คราวนี้เราจะเอาผลลัพธ์สบู่เหลวที่เราทำไว้มาให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ทำไว้แล้วสองวันนะ ได้สบู่เหลวออกมาแบบนี้ ทำไมเนื้อสบู่สีสีไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราใช้สบู่สองก้อนก็คือคนละขวดนะคะ เป็นแบบนี้ใช้ง่ายใช้ได้นานด้วย อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ สามารถใช้ทำได้กับสบู่ทุกยี่ห้อเลย เลือกสิ่งที่คนชื่นชอบ แล้วมาทำแบบนี้ยืดอายุการใช้งานได้ด้วยค่ะ